จากสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่มันพุ่งสูงจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกมีความห่วงใยนะคะต่อสถานการณ์ดังกล่าวและขานรับข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีในการยกระดับมาตรการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงสถานการณ์วิกฤตจึงส่งเฮลิคอปเตอร์แบบ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด ของกองทัพบกจำนวนสองลำเข้าไปสนับสนุนภารกิจการดับไฟป่าของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สามในพื้นที่ภาคเหนือเพิ่มเติมจากที่มีการสนับสนุนกำลังพลและก็ยุทโธปกรณ์ร่วมปฏิบัติงานมาอย่างต่อเนื่องขณะนี้นะคะได้เคลื่อนย้ายมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ซึ่งก็พร้อมให้การสนับสนุนภารกิจได้ทันทีนอกจากนี้เองกองทัพภาคที่สามเนี่ยยังได้สนับสนุนกำลังพลชุดดับไฟป่าเพิ่มอีกสิบสี่ชุดปฏิบัติการจากเดิมเนี่ยค่ะที่มีอยู่แล้ว สิบสาม ชุดปฏิบัติการตามคำร้องขอของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะสนับสนุนภารกิจดับไฟป่าในพื้นที่ เจ็ด อำเภอที่จังหวัดเชียงใหม่ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติจากอัคคีภัยและไฟป่าเพื่อที่จะลดความรุนแรงของสถานการณ์ไฟป่าให้คลี่คลายโดยเร็วที่สุดเมื่อสักครู่เข้าไปดูแอปพลิเคชัน Air for Thai นะคะที่เชียงใหม่ล่าสุด ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเป็นสีส้มเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแต่ถือว่าเป็นข่าวดีนะคุณพนุพงศ์
โอ้ โอ้ยลดลงไปเยอะลงไปเยอะ
ลดลงเยอะนะคะอืม
เออนะฮะก่อนหน้านี้สีแดงแป๊ดเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะนี่มาห้าสิบเอ็ดนี่ถือว่าโอเคแล้วนะครับก็โชคดีมีพายุมาด้วยนะครับ
อืม ค่ะ